ละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม hearthstone ในโหมด battleground นั่นเองนะครับผม เอาละในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะสามารถสร้างการเล่นออกมาได้เป็นอย่างไร ดีขนาดไหน แล้วก็เราจะได้เล่นไดโบหรือเปล่า เพื่อเป็นผู้ต่อสู้กับทีมคู่ต่อสู้ทั้งหมดเลย ถ้าทำได้ก็ดีมากเลย เท่ <laughs> ก็มาดูกันครับ ไม่ได้ครับ มีจันดิส เกมนี้มีปีศาจมังกร วิญญาณธาตุสัตว์แล้วก็เครื่องจักร จริงๆจันดิสก็ไม่ใช่ choice ที่ดีเท่าไหร่ แต่จริงๆมันก็ยังดีกว่าคิงมุกกล้าใช่ไหมล่ะ ไปจันดิส <coughs> แต่ไม่มีเมอร์ล็อกนี่นะสิ ก็เลยแบบ จะดีจริงๆหรอ อย่างน้อยก็ยังมีสัตว์เนาะ ใช่ไหมยังมีสัตว์อยู่ ขอโทเค็น เย่
นี้จะใช้กลยุทธ์ไหนดีเพื่อน
นี่กลยุทธ์ตัวนี้เลย เกมนี้มีไดโบด้วย เอาอะไรไปแพ้เนี่ยต้นเกมเนี่ย <coughs> เอาอะไรไปแพ้ครับ ถามจริง เอาอะไรไปแพ้ เพราะต้นเกมมาเรามี 1-1 แบบนี้เนี่ย แล้วเจ้านี่ก็ออกมาอีกได้2ตัว เท่ากับว่าเรามีบอร์ด 4-4 เลยนะ รวม stat กันแล้วไง พลังโจมตี 4 พลังชีวิต 4
อย่าบอกใคร ข้าเชียร์เจ้าอยู่
<laughs> ของเขาพลัง 3 เราลุมตีเราชนะแน่นอนอ่ะ นี่แหละ ความได้เปรียบของจันดิสก็คือตรงนี้เนี่ยแหละครับ น่ารักมาก
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ได้อีกตัวหนึ่งเหรอ อัพไปก่อน ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตาหน้าเราหยิบเจ้าแมวมาอีกทีนึงโยนลงไปแล้วเราก็สลับอีก เดี๋ยวดูว่าจะได้ตัวอะไร ดูว่าจะได้ตัวอะไรนะ คือความสามารถสลับเนี่ยมันต้องสลับกับตัวโทเค็นแบบนี้นี่แหละ ในช่วงต้นนะ แล้วหลังเราจะใช้กับคอมโบยังไงก็แล้วแต่ละ แต่แรกๆมาต้องเป็นอย่างนี้ แข็งแกร่ง ไม่มีทางเลย เว้นแต่ว่าถลุงตีซ้าย เราก็จะลดดาวได้1 ก็ยังลดดาวได้
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
อย่างนี้ก็ happy ครับ เล่นแมวไป เงี้ยว สลับ ขายไป เอาแมวมา เล่นเลยเผื่อได้แคทก้า ถ้าได้แคทก้านี่คือดีมากเลยอะ
หน้าใหญ่แล้ว
แต่เราไม่ได้เนาะได้หนูได้กองทัพหนูแทน ก็ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันก็เป็นพวก token on board เนาะ อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้โอ้ยไม่ดาวมันเยอะกว่าหนูเก็บไว้หน่อย แต่จริงๆ on board มันก็ไม่ได้แย่ที่จะเก็บเอาไว้นะถ้า freeze เอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
เจ้าพลิกสถานการณ์ได้แน่
มันไม่ได้แย่ขนาดที่จะต้องแบบพลิกสถานการณ์ไหมอะ เฮ้อ โอเค นี่แน่ <coughs> ตีเราเลยทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับจำนวนแล้ว เฮ้อ มันขึ้นอยู่กับจำนวนแล้ว
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ตอนนี้ก็โอ้ ถ้าเราได้เจ้าตัวกบมานั่นจะดีมากเลย ตอนนี้เราต้องสู้นะทุกคนเราต้องสู้กับไดโบ มาเลยไดโบ พร้อมลุย <laughs> พร้อมลุย ไหนว่ายังไงล่ะ ความสามารถก็โอเคอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เพราะเรามีอบแล้วเราไม่น่าแพ้ไดโบหรอก เราก็จะสลับกับลูกอยู่ดีตัวลูกขายอัพดาว เพราะเราหา3ดาวด้วยตัวเองอย่างนี้ไม่ได้ ลองดูลองดูลองดู เล่นกบไปก่อนก็ไม่เลวเหมือนกันนะ
สู้ให้สนุกนะเพื่อน
5-5เลยเหรอแข็งแกร่งจัง ไม่นะกบไม่ตาย นั่นหมายความว่าความสามารถอบเราก็จะไม่ได้ใช้นะสิ โอเซ็งเลยครับ ตายแล้วโอเคอบ <laughs> อย่างน้อยเราจะต้องฆ่าเจ้าตัวนี้ให้ได้ ตัวหลักเนี่ยต้องฆ่าให้ได้ เราฆ่าได้ครับโอเค อย่างน้อยก็ยังได้รางวัลติดกลับมาบ้างนะ อย่างน้อยก็ได้รางวัลติดไม้ติดมือครับ
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
สลับ อัพดาวไป ขาย2ตัวนี้ เพราะมันไม่ใช่บีสที่สุดแล้ว รีเฟรชดู มังกรกับ Elemental เหรอ เงี้ยว เราเอาอบไว้หลังๆไหม อบผมว่าไว้ประมาณนี้แหละเนาะตาหน้าเราเอาเจ้านี่ออกได้ เราก็จะใช้ความสามารถรวมทองได้อีกทีหนึ่ง เสียดายที่ไม่ได้ตัวที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับ ความสามารถพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะBattle Cry 2 ครั้ง เกิดได้2ครั้งอย่างเงี้ย มันจะเร่ง speed การใช้ความสามารถของแจนดิสกับโทเค็นแบบนี้ได้เร็วขึ้นมากเลยครับ
ยังไม่แพ้สักหน่อย
มันไม่ตายอีกแล้ว <laughs> อบเรามันไม่ตายอีกแล้วอ่ะ แล้วหนูตายก่อนด้วยนั่นไม่ดีเลยอ่ะ เอ้ยอบตาย โอเค อบ แล้วก็อบ ไม่นะ มันเอาไปใช้ให้กับตัวขวาสุดนั่นน่ะแหละ กลายเป็นว่าโดนรุม โดนรุม โดนลุมเลย อบมันชอบไม่ตายก่อนอ่ะ มันไม่ดีตรงนี้เนี่ยแหละ
แค่พ่ายแพ้แต่ไม่ถึงตาย
หนูเหรอ
มันจะทำให้เจ้าแกร่งขึ้น
จริงสิ มา เรารวมทองได้ แต่เราจะรวมทองเอา5ดาวมาเลยแล้วกันเนอะ เพราะเราจะขาย2ตัวตานี้ยังไงล่ะ
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
เฮ้ย โอ้ย ลืม มันต้องกดอัพก่อน โอ้ย โชคดีนะที่แบบว่ารวมปุ๊บมันยังไม่ได้ไง
รู้แล้วว่าจะเป็นยังไง
เกือบไป โอเค บารอน ว้าว บารอนช่วยได้นะ แต่เกมนี้มีเทสเกมเมน ตัวน่ากลัว ได้บารอนมามันก็โอเคแล้วไง แล้วก็ผมจะการันตีให้มันตายแน่ๆครับ โดยการทำให้มันตีได้2ครั้งครับ มันจะตายแน่ๆครับ คือถ้ามันไม่ตายอีกนี่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับดวงผมแล้วนะ <laughs> เฮ้ย เราใส่ทอนให้มันได้นี่ จริงไหม ฟีดไว้ ฟีดไว้ ฟีดไว้
สู้ให้สนุกนะเพื่อน
นะเกือบไม่ตาย แต่ขอโทษด้วย มีวินฟิวรี่ครับ ตี2ครั้ง การันตี มารอนตายซะละ ไม่เป็นไร แค่ลุมตีเจ้านี้ให้ตายไม่ยากอยู่แล้ว ถือว่าเขาลดดาวได้เยอะ
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
Yes เราได้กบอบอบอีกหนึ่งตัว
ชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
แล้วผมก็สลับอีกไหม สลับอีก ไม่ได้กบอบอบ ติดไม้ติดมือไว้ก่อน
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
ใส่ท้อนให้มันครับ
ต้องการ
การันตีไป ว่าได้อบอบแน่ๆ โอ้ได้เจ้านั่นมาอีกตัวหนึ่ง ผมต้องการพื้นที่ on board ไง กบอบอบ อันนี้คงไม่เอามั้ง หนูท่อ ไม่เอาอ่ะ หมายถึงว่าไม่เอาอีกตัวหนึ่ง เอาเป็นแค่นี้พอ แล้วตาหน้าผมรวมทองได้อีกทีหนึ่ง ตาหน้ารวมทองได้อีกทีหนึ่งก็น่าจะดีขึ้นเนาะ แล้วเราจะขายอะไรก็ต้องขายหนูท่อ เราจะอัพดาวก่อน แล้วเราก็ ขายหนูท่อเล่นมันลงไป ขาย แล้วก็ ค่อยรวมทองอีกทีหนึ่ง
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ลองดู ของเขาทีม HP เหรอ เย่เราได้การันตีอบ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 อย่างงี้ผม happy ละ โอ้ย แต่ไม่เป็นไรก็อบมากขึ้น 4 ทีครับ 6 ทีครับ แหม อบอบ เท่านี้มันอบเยอะแล้วล่ะ มันอบเยอะมากพอที่จะแบบ buff stat ให้เราไม่แพ้ได้ละ การที่เรามีบารอนอยู่ในทีมกบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดอยู่แล้วครับ เขาฆ่าเขาเกือบฆ่าได้ ผมก็เลยจะบอกเขาฆ่าบารอนได้ ไม่ได้ เกือบได้ครับ
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
แคทก้าเพิ่งจะมา ผมระเบื่อจริงๆเลย ถ้าเราขาย ผมทำได้อีกแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวอ่ะ มันจริงๆไม่ควรแล้วอ่ะ ไม่ควรเล่นเทคนิคอบแล้วอ่ะ มันเสี่ยงไป เพราะเราต้องการ2ตัวนี้ on board ถ้าเราไม่ต้องการ เราเปลี่ยนไหม เราเปลี่ยนไหม เปลี่ยนขายกบแน่ๆแล้วหนึ่ง แล้วก็หนู แต่เรารวมทองได้นะ แต่ตอนนี้เงินทำให้เรารวมไม่ได้แล้วแหละ ถ้าเราขายเจ้านี่ไป เพราะว่าเราได้ตัวนี้ที่ดียิ่งกว่า เราใช้ความสามารถอันนี้เปิ้ลขึ้นมา แล้วเราก็สลับ ขายไป ไม่คุ้มแล้วอะ ไม่คุ้มแล้วพลาดเรื่องการจะทำรวมทองนี่แหละ เราจะมีบอร์ดน้อยด้วย เสียดายการอบจริงๆเลย ช่างมันละไม่เอาละ
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
แง่
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ไม่จำนวนมันน้อยจัง เนี่ยมันชอบเอาตัวแบบเนี้ยมาขวางอ่ะ มันตีไม่ตายอ่ะ กบมันไม่ตายอ่ะ ไม่เป็นอะไรที่ผมเซ็งที่สุดเลย โอ้ดี 4 ทีไปเลย เอาละ เออโอ้ยตกใจโทษที โอ้ยบาลอนห้ามตาย บาลอนห้ามตาย อย่าพึ่งตาย ตายได้แต่อย่าพึ่ง โอเค อบ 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 ไม่ บาลอนตายซะแล้ว แต่ว่าเราก็ชนะแล้วล่ะ เหลือดาวเยอะด้วยสิ ไม่แพ้ไดโบครับ เพราะอบเนี่ยแหละ หนูอบเรา ข้อดีคือเรามีบารอนนี่แหละครับ
เมื่อกี้สุดยอดเลย
โชคดี
กดดันต่อไปนะ
หนูเหรอ น่าสนนะ มันดีกว่าเจ้าพวกนี้แบบเต็มๆอยู่แล้วไง อยากได้มาคอจัง เจ้านี่ก็จะการันตี เอามาติดมือไว้ก่อน ไม่น่าสนใจ ขายไป หนูผมไม่เอาละ
เจอลูกหมาของข้า
การันตีอบต้องตาย อบต้องตายครับ ผมไม่มอบ option อื่นให้แน่ ใช้ไปไหมล่ะ ใช้กับหนู ไม่ใช้กับแมว ผมเรียกมันหนูตลอดเลยเหรอ <laughs> การ buff อะของกบมันจะได้ buff ได้ ถูกตัวที่ผมอยากให้มัน buff มากกว่า นั่นก็คือเจ้าหนูกับไอ้เจ้าพวก ไฮยีน่า ไฮเมน ไฮเมนไปเลย ผมมีอยู่2คู่ on board เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจนะ แต่ตัวที่ผมต้องการจริงๆคือมาคออย่างเงี้ย ผมยังไม่ได้เลย
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
เราได้ตีก่อนเราฆ่าเขาก่อนแล้วเขาค่อยตีเราอย่างนี้ผมก็ได้ อบแน่นอนโห ถ้ามันไปเบิ้ลให้กับไอ้เจ้าเนี่ยดีเลยนะ มันเล่นสายบาร์เพชพีอ่ะ โห HP เยอะจริง โอ้โห HP เยอะมาก ใช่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 เขาต้องตีตัวเล็กๆเราทิ้งไปก่อน แล้วก็กระจายการอบให้เยอะที่สุดก่อนไม่บาลอน บาลอนตายซะแล้วทุกคน HP 137อย่างนั้นเหรอ พลังโจมตี15กับ137ไม่น้อยเลยนะ นั่นแหละมันต้องใช้การอบให้ได้เยอะที่สุดอะแต่ผมไม่เชื่อว่าชนะ พี่มันเยอะไป หัวหน้าหนูใช่เจ้ากองทัพหนูเราต้องตายสุดท้ายเพื่อให้มันใช้ความสามารถอบในตอนนี้อีกทีหนึ่ง อบ อบอบอบ อบอบอบ ถ้าบาลอนไม่ตายนะผมว่าน่าสนุกกว่านี้เยอะเลยแต่มันตายไงจะได้แย่ ตัวนี้น่ากลัวลองใช้พิษสู้มันละ หาทางสร้างตัวพิษขึ้นมาให้ได้เพื่อปราบเขา
ยินดีต้อนรับกลับมา
นี่
ข้างนอกเป็นไงบ้างอะ
มาทำให้เขวเหรอ refresh สัก2ทีถ้าไม่ได้อะไรที่รวมทองได้ผมอัพดาวทิ้งไปเลย ตูม เล่นไป แล้วก็ปล่อย ที่ผมยังเก็บไอ้เจ้าหุ่นอันนี้ไว้เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะบวก attack ให้กับตัวใดตัวหนึ่งได้อีกนิดนึงไง กบน้อยกลอยใจช่วยด้วย ช่วยเราด้วย ตาหน้าตาหน้าไม่งั้นผมจะใช้ความสามารถจันดิสได้ไม่ดีพอถ้าผมได้6ดาวยังพอคุยกันรู้เรื่องหน่อย
ชนะได้แน่
โว้ยเขาตีเบิ้ลเพราะฉะนั้นกบตายก่อน 100% yes ผม yes ที่มันไปบัฟให้กบ ก่อน โอเคทีนี้ก็คือบาลอนห้ามตายครับ หนูพวกนั้นตายได้ เย่เราฆ่าได้ตัวหนึ่งละ การอบก็อบต่อไป มันอบน้อยจังเลยอะ อบ บาลอนโดนแล้ว บาลอนโดนแล้วอย่ามายุ่งกับบาลอนตอนนี้ยังเร็วไปนิดนึงโอเค นี่แน่ เย่ บาลอน5ดาวผม6ดาว11 33พอดีเป๊ะเขาน่าจะหงุดหงิดแย่เลยเจออย่างเงี้ย <laughs> ผมเจอผมยังหงุดหงิดเลยแบบตายแบบพอดีเป๊ะๆอย่างเงี้ย แล้วทำไมมันยังรอดอ่ะ
ของเจ้าหาได้จริง
What ทำไมมันยังรอดอ่ะ มันใช้วิชาอะไรหรือเปล่าฮะ มันต้องตายไปแล้วสิ ผมมันเล่นแง่อะไรสักอย่าง คุณรอดได้ยังไง รวมทอง นั่นน่าสน รวมทองด้วยวิธีแบบ เจ๋งๆแบบนี้ไหมล่ะ1 ใน 6 จี ฟีไป ผมเก็บหุ่นเอาไว้บนมือนะครับเพราะนี่คือ late game ของสายบารอนที่แท้ true ตัวนี้คือ late game ที่แท้ true ครับ มา <coughs> ตาหน้าเรารวมทองเจ้า หนูแน่ๆ แต่จริงๆเจ้านี่มันต้องตายไปแล้วจริงๆนะเนี่ย ทำไมมันเท่ากับว่ามันตีกับผมมันเสมอกันล่ะทั้งที่ผมเห็นว่ามันโดน13เต็มๆแล้วทำไมอันนี้มันบอกว่า0นะ มัน13จริงๆนะ มันตายไปแล้วนะอุ๊ยตานี้ดาวมันไม่น้อยเลยอะ โอ้ย โอเคตัวพิษมันตายไปแล้ว เย่ เฮ้ยตานี้เจ็บหนักได้นะ ค่อยๆฆ่าตัว6ดาวเขา โอ้แอบมีข้อดีนิดนึงนะเพราะว่าตัวที่ stat เยอะสุดคือตัวที่ได้รับอบมากที่สุดใช่ไหมล่ะ มันจะโดนยิงแน่ๆมันก็จะถ่ายโอนการอบที่เยอะที่สุดไปให้ตัวอื่นทันทีไง อบก่อนอบก่อนอบก่อนแล้วค่อยยิง มันยิงก่อน ไม่นะ โอ้ย ตีซ้ายก่อน โอ้ยมันจะยิงเราสิมันมา <laughs> ไม่เป็นไร
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
ขอลองอีกทีหนึ่งนะ ไม่ได้สักที <laughs> ไม่ได้สักที มา ขอหุ่นอบเอ้ยขอหุ่นยนต์อีกตัวได้ไหมไม่ได้ครับแต่ได้ไมซ์หน้าแทน ตัวนี้ก็เข้ม ตัวนี้ก็เข้ม คือหุ่นยนต์น่ะเราจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อคอมโบมันครบจริงๆนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้แย่นะ เอามาเผื่อไว้ก่อน ติดมือเผื่อไว้ไม่เสียหายครับ อีกทีหนึ่ง หุ่นยนต์ระเบิดเหรอ มันยังไม่ถึงเวลาทุกคน <coughs> จริงๆก็ไม่ได้แย่นะ
ข้าว่าเจ้าชนะ
เราคงไม่ตายหรอกมันแค่ไดโบเองครับ จริงไหมก็แย่แล้วทำไมมันเข้มแข็งขนาดเนี้ย อบอบ โอ้ย อบอบช่วยด้วย สถานการณ์ย่ำแย่หุ่นยนต์เราตายก่อน อบอบ ไม่มันกำลังจะยิงเลเซอร์ นั่นแหละนั่นแหละฆ่าไม่มันฆ่าไม่ตายนั่นหมายความว่าอะไรรู้ไหม ตานี้เปอร์เซ็นต์แพ้สูงลิ่วเลยครับ ใช่เพราะว่าการอบมันอบได้แค่นี้ ไม่นะมันพยายามจะตี ผมต้องฆ่าไอ้นี่ให้ตาย โอเคโอเคเราพยายามลดดาวแล้วล่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ของเขาเท่าไหร่3 4 8 8 12ไม่ตายครับ14เฮ้ยทำไมผมคิดคำนวณเลขพลาด ตัวนี้มัน3 4 3 4 7 8 8 ผมจำไม่ได้ว่าเขากี่ดาว
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
<laughs> เราเจอเทสอ่ะผมไม่กลัว ผมจะไม่เจออะไรจริงๆอ่ะเนี่ย ผมต้องทำแล้วนะทุกคน ผมต้องเปลี่ยน
มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
รูปแบบทีมแล้ว
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
เขาเป็นทีมมังกรซะด้วย
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
อือฮึ โอเค นิ่งๆสิ รีไวชิลต้องนั่นก่อน แล้วพอ2ตัวนี้ตายมันก็จะออกมาค่อนข้างเยอะ สู้เราเอาใครขึ้นก่อนดีกว่า ไอ้นี่ต้องขึ้นก่อน 1,000,000% เจ้านี่หลบมาหน่อยก็ได้ ไม่ได้ ได้ เปลี่ยนแผนกระทันหัน
ทำต่อไปนะเพื่อน
กลายเป็นทีมหุ่นยนต์ทันที โทษฐานที่เราไม่สามารถที่จะใช้ทีมบีทอบสู้ได้ครับ เป็นไปตามแผน อุ๊ดีไวชิลมันกลับมา แย่สกปรก เค ดีไวชิลดีมาก ไม่แบะบารอน สวยแล้ว เพราะบารอนมันตายนี่แหละ แต่ทีมเราดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะ แล้วลูกระเบิดของเราอ่ะ พวกเนี้ยมันบึ้มบึ้มพวกเขาได้ค่อนข้างดีด้วยไง ถึงจะลดดาวได้ไม่เยอะ แต่ว่า มันก็โชว์ความสามารถของทีมออกมาได้ เราไม่แพ้ที่หนึ่งก็พอแล้ว
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ทีนี้ทุกคนก็รู้แผนการของทีมผมแล้วเนาะ การช่วยได้นะ <sighs> เหนื่อยจังเลย ถ้ามันไม่มี ตัวที่ใช่อ่ะ เฮ้ยเจอฮะ
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
จัดไปนายทำได้ เมื่อนายทำไม่ได้ ต้องเล่นอากัสหรือไม่ต้องเล่น คำถามของผม ถ้ามันเผาตัวเองเราก็แย่ แต่มันก็การันตี งั้นเราก็ยังไม่ต้องเล่นมัน งั้นเราก็อากัสให้กับตัวไข่มันไม่มีใครให้อากัสได้เลย มันก็ต้องอากัสเจ้านี้นั่นแหละ เผื่อไว้ เผื่อว่าเราทำคอมโบเจ้านี้ได้ไม่สำเร็จ แต่อีกตัวนึงมันก็สำเร็จแล้วนะ ได้แหละ
โล่ข้าเพื่ออากัส เล่นใหญ่เข้าไว้ไม่งั้นก็แพ้กลับบ้าน
โอเค ผมแพ้กลับบ้านอย่างนั้นนะ ก็ไม่แน่นักหรอกนะ จะบอก
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ทำไมจำนวนมันน้อยจัง ก็ดี เราจะชนะได้ตัวนี้ไหมเนี่ย ลืมไอ้เจ้าบ้านี่ไปเลยอะสแตทมันขี้แตกเกินไปอะ พอละ เลิกอย่าไปให้ไอ้เจ้ามังกรตัวทองนี่ก็พอแล้ว ประเด็นมันคือไอ้เจ้านี่ตัวเดียวครับ stat HP มันเยอะ ถ้ายังมีพิษมันยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เลยครับ ระเบิดทำอะไรมันไม่ได้หรอก โอ้ยยิ่งเพิ่มเข้าไปอีก ปุ๋ง ปุ๋ง600กว่า บ้าบอคอละข้างข้างฝา โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเขาตีดีออกมา4ตัว หัวหน้ามาหัวหน้ามา โอ้ย นี่แน่พยายามแล้วโอ้ยบารอนตายเรามาแพ้ไอ้หุ่นไอ้เรามาแพ้ศัตรูที่ตายไปแล้วที่ HP เป็นร้อยเนี่ยนะ มันจะชนะได้ยังไงเนี่ย เราไม่น่าทิ้งพิษตัวนั้นไปเลยอะ ร้ายกาจ ยอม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  ไม่ได้มันต้องมีใครสักคนหนึ่งอะล่วงมาตายพร้อมกับผมด้วยครับ ผมไม่ยอมตายไปคนเดียวอย่างนี้หรอกนั่นแหละ <laughs> โอเค แต่นี่เรา base stat หมดเลยนะแค่หยิบตัวละครแล้วก็เป็น base stat ก็คือว่าไม่มีการ buff อะไรเลย buff แค่อากัสจึงหนึ่งเราไม่นับหรอกจริงไหม ถือว่าดีครับ โอเคครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการเล่นในครั้งนี้ส่วนตัวผมก็ถือว่าโอเคอยู่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ที่หนึ่ง แต่ก็ต้องเข้าใจอ่ะมันตัวที่เราต้องการจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยโผล่มาเท่าไหร่แต่อย่างนี้ผมก็ happy นะ ไม่ได้แย่เกินไปนักด้วยประมาณนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมที่จะกดไลค์ครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมPunzaHoneyต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้ค่อยเจอใหม่ในครั้งหน้านะสวัสดีครับผม